เขตที่ดิน แต่มันจะมีหมุดที่เป็นหมุดรังวัดนะคะ และใช้มอทอคือมหาดไทย เป็นหมุดรังวัดใช้เป็นจุดรังวัด ยังไม่ได้เป็นจุดบอกเขตที่ดินว่าเป็นที่ดิน ในหมายเลขนี้ที่เป็นในเขตจังหวัดมุกดาหาร ยังไม่ใช่มอหอค่ะ มันยังเป็นหมุดที่ยังต้องรังวัดและเอาไปตรวจสอบมันจึงเป็นไปเถียงคนอยู่กับหมุดได้อย่างไร คุณไปกกอกคุณเถียงกับฉันก่อนเรื่องหมุดอันนี้คุณบอกว่า เป็นมอหอมอหอคุณไปเหยียบถึงที่คุณไปฉันถามว่าทำไมไม่เข้าไปถ่ายรูปไม่เข้าเอามาตบหน้าและไอ้คนที่บอกว่าอยู่กับหมุดเนี่ย พอบอกก็ถ่ายภาพมาสิไม่มีใครถ่ายภาพ ได้แต่มายืนยันว่ามันต้องเป็นมอหอมันต้องเป็นมอหอ เพราะฉันเอาภาพมาก็บอกว่าเนี่ยมันไปขูดไอ้ตรงนั้นตรงนี้ออก ไม่ต่างอะไรกับสคทิพย์ แค่คุณเอาของจริงที่คุณบอกว่าไม่ทิพย์ออกมาอุ้ยกูไม่เอาออกมาหรอกใครอยากดูมาดูที่กูนี่กูจะฉีกหีแม่มัน มีอยู่แค่นั้นเองจริงๆไอ้ช่องที่จันสีบอกว่ามีคุณภาพแล้วก็ไม่ฟาดใคร ไม่ฟาดใครแต่ฟาดหีแม่คนอื่นอยู่ตลอดจริงๆนะคะ ทำไมจะเถียงไม่ได้คะถ้าไอ้คนที่มันกอดหมุดอยู่มันตอแหลโกหก ดูภาพนี้อีกทีค่ะ ขยายดูเอานะคะ ว่ามันเป็นทอหรือมันเป็นหอ ภาพนี้ คลิป ที่มีหมุดพวกนี้มีภาพพวกนี้ดิฉันได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ดูแล้ว เขาก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นบุตรอะไร ถ้ามันเป็นมอหอชัดๆเขาคงบอกได้ว่าเป็นหมุดเขตที่ดิน แต่มันจะมีหมุดที่เป็นหมุดรังวัดนะคะ และใช้มอทอคือมหาดไทย เป็นหมุดรังวัดใช้เป็นจุดรังวัด ยังไม่ได้เป็นจุดบอกเขตที่ดินว่าเป็นที่ดิน ในหมายเลขนี้ที่เป็นในเขตจังหวัดมุกดาหาร ยังไม่ใช่มอหอค่ะ มันยังเป็นหมุดที่ยังต้องรังวัดและเอาไปตรวจสอบมันจึงเป็นมอทอ ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นมอหอคุณอยู่กับหมุดคุณมีตั้งหลายอัน ไปซูมถ่ายมาสิคะ
เอาหมายจ้องแล้วจะฟ้องตรงนั้น เอาหมายจี้แล้วจะชี้ตรงโน้น อ้าย ยันก็ตกใจตื่น <laughs> ก็จ้องหมายแล้วจะฟ้องตรงนู้น ก็จ้องหมายแล้วจะฟ้องตรงนั้น ว้าย ยันก็ตกใจตื่น
เขตที่ดิน แต่มันจะมีหมุดที่เป็นหมุดรังวัดนะคะ และใช้มอทอคือมหาดไทย เป็นหมุดรังวัดใช้เป็นจุดรังวัด ยังไม่ได้เป็นจุดบอกเขตที่ดินว่าเป็นที่ดิน ในหมายเลขนี้ที่เป็นในเขตจังหวัดมุกดาหาร ยังไม่ใช่มหอค่ะ มันยังเป็นหมุดที่ยังต้องรังวัดและเอาไปตรวจสอบมันจึงเป็นไปเถียงคนอยู่กับหมุดได้อย่างไร คุณไปกกอกคุณเถียงกับฉันก่อนเรื่องหมุดอันนี้คุณบอกว่า เป็นมหอมหอคุณไปเหยียบถึงที่คุณไปฉันถามว่าทำไมไม่เข้าไปถ่ายรูปไม่เข้าเอามาตบหน้าและไอ้คนที่บอกว่าอยู่กับหมุดเนี่ย พอบอกก็ถ่ายภาพมาสิไม่มีใครถ่ายภาพ ได้แต่มายืนยันว่ามันต้องเป็นมหอมันต้องเป็นมหอ เพราะฉันเอาภาพมาก็บอกว่าเนี่ยมันไปขูดไอ้ตรงนั้นตรงนี้ออก ไม่ต่างอะไรกับสคทิพย์ แค่คุณเอาของจริงที่คุณบอกว่าไม่ทิพย์ออกมาอุ้ยกูไม่เอาออกมาหรอกใครอยากดูมาดูที่กูนี่กูจะฉีกหีแม่มัน มีอยู่แค่นั้นเองจริงๆไอ้ช่องที่จันสีบอกว่ามีคุณภาพแล้วก็ไม่ฟาดใคร ไม่ฟาดใครแต่ฟาดหีแม่คนอื่นอยู่ตลอดจริงๆนะคะ ทำไมจะเถียงไม่ได้คะถ้าไอ้คนที่มันกอดหมุดอยู่มันตอแหลโกหก ดูภาพนี้อีกทีค่ะ ขยายดูเอานะคะ ว่ามันเป็นทอหรือมันเป็นหอ ภาพนี้ คลิป ที่มีหมุดพวกนี้มีภาพพวกนี้ดิฉันได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ดูแล้ว เขาก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นหมุดอะไร ถ้ามันเป็นมหอชัดๆเขาคงบอกได้ว่าเป็นหมุดเขตที่ดิน แต่มันจะมีหมุดที่เป็นหมุดรังวัดนะคะ และใช้มอทอคือมหาดไทย เป็นหมุดรังวัดใช้เป็นจุดรังวัด ยังไม่ได้เป็นจุดบอกเขตที่ดินว่าเป็นที่ดิน ในหมายเลขนี้ที่เป็นในเขตจังหวัดมุกดาหาร ยังไม่ใช่มหอค่ะ มันยังเป็นหมุดที่ยังต้องรังวัดและเอาไปตรวจสอบมันจึงเป็นมอทอ ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นมหอคุณอยู่กับหมุดคุณมีตั้งหลายอัน ไปซูมถ่ายมาสิคะ